สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่ว ปูม้านะครับผมตำซั่วปูม้า1 กิโลนะครับพี่น้องแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับฝากอุดหนุนในกันแล้วกันน้ำปลาร้ากับขนมจีนครับปลาร้ารอบนี้นัวคูณ2นะครับปรับสูตรใหม่เพิ่มให้มันนัวกว่าเก่านะครับเป็นจังใดก็รีวิวมากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะ ผักเฮามีผักบุ้งครับผมมีบักทั่วนะครับมีสลัดครับมีเบบี้แครอทนะครับแม่นบ่เอิ้นผิดขออภัยนะครับเด้อนะครับบ่เคยกินจักเทื่อเห็นมันน้อยๆแล้วซื้อมาลองเบิ่งนะครับก็มีสะระแหน่ครับมีหอมป้อมนะครับผมแล้วก็มีหอมบัวนะครับ มีเส้นขนมเส้นด้วยนะครับพี่น้องมา ซื้อมาจากแมคโครครับ อัน ปูเนี่ย พี่น้องเฮ็ดรอบนี้ผมเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเป็นตอนน้อยๆครับ ผมคิดว่ามันน่าสิกินง่ายกว่ากัน ขออนุญาตวางเทิงนี่เด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ ล้างโซดาแล้วก็ แช่ช่องฟรีซไว้ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง บอกเลยว่า แซ่บ เด็ด แซ่บพี่น้องแซ่บ เนื้อหวานเด้งดีดีพี่น้อง พี่น้องทักมาหลายคนเลย คลิปผมกินต้มอึ่งแต่ปีที่แล้วพู้นละนะครับออกข่าวช่องวัน <laughs> ข่าวเที่ยงช่องวัน เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเขาเลยออกคลิป เขาเลยออกข่าวนะ สงสัยพิมพ์ไปว่าต้มอึ่งมันเด้งขึ้นครับ ปูม้ารุ่นนี้โลหนึ่ง390กว่าบาทนะครับผม กินยามใดก็แซ่บ อันนี้ตอนใหญ่เลยครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ รอบนี้บ่เจอโตไข่ครับ ช่วงนี้ โรค ผีบ้าระบาดอีกแล้วพี่น้อง ระวังตัวเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลเจ้าของนะครับ เริ่มติดหลายคนอีกแล้ว จั่งใดก็ดูแลเจ้าของนะครับผมเนาะ เซฟเจ้าของ ซุมื้อนี้จนชินแล้วพี่น้องไปไสมาไสใส่แมสตลอด จนมันเกิดความเคยชิน แม่นบ่มีโรคก็ใส่ป้องกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าผมก็ใส่ไปออกไปข้างนอก ใส่ตลอด โดนๆเที่ยจั่งถอด ขามันจ่งไว้ก่อนซะเด้ครับ บ่ทันได้กิน มันกินซุมมีเนื้อหลายๆก่อน เว้าแล้วปิดเทอมนี่สิสั่งปูไข่ดองมากินอยู่พี่น้อง บ่ได้กินโดนละ สิได้กลับบ้านแล้วครับ ที่พี่น้องเห็นมื้อละคลิปเนี่ย ใส่เสื้อตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ บ่แม่นใส่เสื้อตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหนึ่งห่าลางเที่ยผมอัดสองคลิปครับ เพราะว่าหยัง เผื่อไว้เวลามีกิจกรรมมีงานจั่งซี้ ผมบ่มีเวลาได้ถ่าย ผมก็อาศัยเอาคลิปที่เจ้าของอัดไว้ มื้อหนึ่งหลายๆคลิปเนี่ยมาลงนะครับ เพื่อที่สิให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปทุกมื้อนะครับผม คันผมอยู่ซื่อ บ่มีงานเฮ็ดบ่ได้สอนจั่งซี้ มันก็แม่นอยู่นะครับ มื้อหนึ่งคลิปเดียวก็พอ เพราะว่าเรามีเวลาเฮ็ดทุกมื้อ แต่อันนี้เจ้าของสอนนะครับ เสาร์อาทิตย์ผมต้องอัดอย่างน้อย มื้อละสองคลิป ได้หลายสุดก็สามคลิปนะครับ แต่ว่ายากอยู่สามคลิป กินตำปูม้าเนี่ย คันบ่มีขนมเส้นก็จักสิกินผักจั่งใดพี่น้อง อีหลีเดะ ส่วนตัวผมนี่ผมมองว่า มันบ่แม่นแนวกินกับผัก แซ่บ แซ่บแฮง พอดีเป๊ะ ความเผ็ด บ่ถือกับว่าเผ็ดแฮงจนกินบ่ได้นั่นนะพี่น้อง อันแกะง่ายก็ง่ายอยู่พี่น้อง เด้งออกทางนี้ เป็ด ได้ใส่ซ้อนแล้ว แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในก็แล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ